เพื่อนๆวันนี้พี่พรจะพามาทำดอกกุหลาบหัวโตแบบนี้นะคะ กุหลาบหัวโตจะมีริบบิ้น2ส่วนค่ะ ส่วนยาวค่ะ สีขาวยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตรค่ะ ส่วนสั้นค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกสีค่ะ อยู่ที่ 20 เซนติเมตรค่ะ ตัดตรงด้านหนึ่งตัดปลายด้านหนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เอาริบบิ้นสีขาวมาค่ะ พับเข้ามา 10 เซนติเมตรนะคะ กดให้เป็นรอยค่ะ เส้นที่1ขึ้นมาค่ะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ค่ะ ลอดกลางตรงนี้นะคะ ลอดกลางเส้นที่1เส้นที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ใส่เหรียญตามความต้องการพับตามความถนัดได้เลยค่ะ เอาเส้นสุดท้ายสอดเข้าเส้นแรกที่เราพับค่ะ แล้วก็กลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ เราจะทำเส้นข้างบนค่ะ จับริบบิ้นค่ะ ไปทางด้านขวาค่ะ หายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายลักษณะนี้ค่ะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ แล้วก็ทำการดึงน้องจะเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่2ค่ะ ไปทางด้านขวา หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายค่ะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ทำลักษณะนี้ทั้ง4เส้นเลยค่ะ ครบทั้ง4เส้นแล้วเช็คกลีบสามเหลี่ยมเรานิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นส่วนที่2ค่ะ ด้านปลายแหลมนะคะ เราจะเอาด้านตรงค่ะ สอดเข้าข้างล่างเส้นสีขาวตัวนี้ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ สอดให้เข้า ทั้ง4เส้นเลยนะคะ พอครบทั้ง4เส้นแล้วค่ะ เลือกคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมาค่ะ คู่ที่2ขึ้นมาค่ะ ประกบคู่ที่1ค่ะ คู่ที่3ประกบคู่ที่2คู่ที่4ประกบคู่ที่3ค่ะ นิ้วโป้งนิ้วชี้ในการประคองค่ะ ข้างซ้ายในการหมุนค่ะ แล้วก็นิ้วโป้งด้านซ้ายค่ะ ประคองข้างบนไว้ค่ะ แล้วก็ทำการหมุนค่ะ อันนี้แล้วแต่ความต้องการความหนาของเราที่ต้องการนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เอาทำเส้นสีฟ้าก่อนค่ะ เอาสีฟ้านะคะ เส้นแรก ตรงจับตรงไปทางด้านขวาค่ะหงายริบบิ้นขึ้นค่ะ ปลายสอดเข้าช่องนี้ค่ะ เราจะปล่อยสีขาวไว้ก่อนค่ะทำสีฟ้าค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านขวาหงายริบบิ้นขึ้นค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ทำลักษณะนี้ค่ะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ พอได้ลักษณะนี้แล้วค่ะ เราจะเก็บริบบิ้นสีขาวค่ะ เส้นที่ 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น 4 ประกบกันค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้ละค่ะ เราจะเอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หงายริบบิ้นขึ้นค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ริบบิ้นจะออกมาข้างหลังอย่างนี้นะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ ครบแล้วดึงให้กระชับค่ะ พอเราได้ลักษณะดอกที่เราพึงพอใจแล้วตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยนะคะ จับริบบิ้นให้ติดกัน เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกกุหลาบหัวโตนะคะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ